สวัสดีครับพี่พี่นานาวันนี้ผมก็จะพาพี่พี่นานามายิงปลา อีกเช่นเคยครับวันนี้จะเอากระบอกนี้มาเปิดตาปืนครับนี่ครับ มีนั้นนาเขาบอกให้ ช้างเอามาเปิดตาให้หน่อยเขาบอก เดี๋ยวก็ จะมาจัดให้เขาสักหน่อยเดี๋ยวมาชมกันครับว่าจะได้กี่แต้มครับวันนี้ เดี๋ยวเจอตัวเล็กตัวใหญ่ยิงหมดเลยครับนานะ มาเปิดม่านตาปืนหน่อย ตัวเล็กก็ยิงครับวันนี้ครับ ตัวเล็กก็ต้องยิง ไอ้บาดยิงตัวเป็นโหลมันบอก ใช้ผ้าเกลือนั้น มีแต่ตัวเล็กให้ดำหมด
อืม โคตรเยอะเลยปลาเล็กเนี่ย
เออมันอยู่ใต้น้ำ เออพอพอยิงได้อะ
ดูนะหาให้เต็ม
ให้ดำไปหมด
อืม
น็อตดูฟู่ข้างนั้น
อืม
แฮ่ดีกว่า คึมเดียวเลยแฮ่
เต็มถัง เยอะจัด
ตัวเล็กลุ้นทั้งนั้นเลย
โดนเลยฮะ
เจม เมื่อกี้บอกเฝ้าอยู่นู้นนะ ใส่ปลาเกลือ ย้ายสักร้อยตัว เหมือนล่องนี่พวกนั้นมาเป็นฝูงเลย ไอ้เหี้ยหมุดไปไหนแล้ว เออเออไปยิง ยิงเลย มีแต่ตัวเล็กทั้งนั้นเลย ไหว่าเกลือทั้งนั้นเลย โอ้โหเป็นไส้เลย เป็นไส้เลยนะนะ ข้าว
เออเห็นแล้วมันมีย่อยเต็มเลย ปั๊บ โอ้โหแม่นจัด แม่นจัด เล่งตายไปเลยละ
อืม ไม่โดนหรือไงเจมโดนดิวะ
โดนนี่นั่นนะก็มันง่ายท้องไปผมเห็น
ตัวดีเนี่ยตัวข้าวเนี่ย
ตัวดีดีนั่นนะ ไปแบบเร็วนู้นน่ะมันอยู่ไกลๆ
โอ้ยฟุ้งไปเลยเลยเจม
ใช่ดิก็ผมกำลังมอบๆอยู่
เอาดิเดี๋ยวขึ้นต้นไม้ดีกว่า ขึ้นเลย ดับเครื่องก่อน
ยกขึ้นฟังหนูนะ
นี่นะ เอาออกไปตัวช่วยนะ
เนี่ยมีฝูงนี้กับฝูงนู้น ไอ้นี่แม่โดดเดี่ยวอยู่ตัวเดียว
ตัวเล็ก
เห็นปะ เขาฝังเห็นปะ
นู่นเล็กนู่นเล็ก
นะ มันไม่ขึ้น
เมื่อกี้มี
เอ้ยเชือก
เมื่อกี้มีตัวใหญ่อยู่ตรงนี้
หลอยใต้น้ำใช่ปะ
อืมเงาเงา ตัวดีนะ เดี๋ยวรถจอดลง
เนี่ยฝูงเนี่ยกำลังขึ้นเนี่ยเห็นปะ
อืมตัวข้าวอ่ะสวย
เนี่ย
ตัวข้าวอ่ะใหญ่
เห็นไหม
เออฟูงนี้ตัวใหญ่
อืม
นี่อยู่ใต้น้ำ
เฮ้ยมันอยู่ใต้น้ำ ตัวเล็กอยู่ชิดฝั่งหมดเลยนะข้างล่างนะ
อืมหลงไง เฮีย
มาลุงมาบอก
ไม่ได้มาบอกเข้า ถามเข้าว่าโรงน้ำแข็งอ่ะมันเข้าได้เปล่า มันตัวใหญ่เนาะ
เฮ้ยกระเด็นเนี่ย แต่เชือกนี้สาวดี
โอ้ยเหี้ยนี่ใหญ่อยู่นี่ เหี้ยเห็นเงานะ เลอะเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปเดี๋ยวค่อยไป
ว่า อันนี้สาวดีกว่าเชือกเล็กนะพูดถึงนะ เฮ้ย มันมันหนาด้วยปะ
อยู่เนาะใจเย็น
อยู่นะนะนู่นก็อยู่ฝั่งนู้นนะ
มาแล้ว
เห็นไกลก็อยู่นะ
ไปยังวะ ไปแล้วไอ้เหี้ย ขึ้นมามองแค่นั้นแหละ หมาให้ยิงตวงเอา ต้นนั้นขึ้นได้ป่ะหนอด
น่ะ
ต้นไหนมีงามนังป่ะ ฮะ
ไม่ได้
ไม่มีงาม
มาตอนนะ
นี่ล่ะ รัด ไอตัวใต้หนามมันจะยาว โหว่ายอย่างกับแรลลี่เลย
มันก็วิ่งมาเมื่อกี้
หืม
เรียบร้อย
ขึ้นขึ้นขึ้น
ขาวิ่งนะ ขาวิ่งขาวิ่ง
ใช้ปลาเกลือทั้งนั้น <laughs> ใช้ปลาเกลือทั้งนั้นเปิดตาปืนเอาหมด ตัวเล็กตัวใหญ่ยิงหมดแหละ
ได้บ่อนรู้ไหม เออเดี๋ยวค่อยไป
ลงวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้มันเคลื่อนนิดหน่อยก่อน
เอาดิ โอ้โหเพื่อนจะไปจะฮึดแหละ เอ้า เออใต้น้ำเลยถูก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 
เดี๋ยวว่า
ถูกป่ะ
ไม่ถูก
ไม่ถูกตัวดีด้วยนะ
เออมันลองมาอย่างนี้เลย
โอ้โหทีแรกยิงคนนี้อีก
เออมา ยุ่ยมันมามันเด้ขึ้นกันแค่นี้แหละ
เอออยู่ดีไม่ได้ขึ้นบางทีมาเนี่ยเรากำลังนั่งอยู่เนี่ยนั่งลอยข้างล่างนั่นเลย
เออแต่ตัวตรงนี้แหละคือลองเห็นดีว่ะ
นี่บางทีก็ออกมาออกมามันก็ได้
บางทีแอบนู้นเลยดงพวกดง
ขึ้นมาเนี่ย
ก็บอกแกเหลวบอกแต่เดี๋ยวแกขึ้นมาท่าพี่เลย พี่หลุดไปไหนก็ไม่รู้
เอาเอา ไม่เอา เห็นป่ะ
โดนโดนโดน
ต้นเดียวว่าไม่นานแล้วนะ
ล้วง
เฮ้ยดึงแรงเว้ย
นี่ทำไมให้มันพักปืนเสร็จมัน
ตาย ไม่รอด
แกะกันนุ่มเลยเยี่ยนร้องออกมาจากใต้ต้น
เออนี่หุ้มนี่แหละ
ไม่ได้เอาสอบมาแล้วเนี่ย
อ้าว
ฝากต่อเลยย่ามใคร
ตัดห้างไว้ดิ
ยิงรวมเลย
เดี๋ยวไปแบ่งกันเหรอ
อืม
จังหวะนี้แล้วเหรอ
ถั่วฝ่ามือได้
อ้อมนู้นเปล่าเลยดีอ่ะ
เออน้ำหมด
อ้อมเวิร์งนู้นเปล่า
ไปแล้ว
เอ้าเมิร์กมันจะเอารถมันจอดบนเนินไหน
ไม่มันจอดนี่แล้วก็อ้อมเวิร์งนู้นมาเข้าทางนี้ไง
เฮ้ยทางนู้นมีทาง เพราะมันจะเดินคณะเดินขนาดนั้นเลย
เอารถจอดไว้ข้างทางดีกว่างั้นนะ
ผมก็ว่ามันไปไหนไม่เห็นตัวมีแต่รถ
ยิงเส้นยิงพับพับอยู่ตั้ง
นะนะข้าวนะ แกไม่ยิงล่ะ
นั่นหว่าลงไปแล้ว
ต้องหาอะไรก่อน แก๊ปหนึ่งอีกไอ้นี่เลยนะ
อืม ตูมแน่ แล้วแล้วเนี่ย เวิร์งยังเหมาะจัดเลยวันนี้ ฉีกเลย
โอ้ทีแรกตัวใหญ่ๆขนาดนั้นเดียวแล้วทีแรกแกบอกบอกให้แกมาท่าทีแรก
เป็นไรแล้ว ร้อนเล่นน้ำ
ได้เอา
เออให้แดดออกจะได้เห็นลึกๆหน่อย
ตัวใหญ่หมดแน่ต้อง
ฮะ
ตัวใหญ่แก
ไม่รู้มันยิงแล้วโน่นมันโน่นมันพุ่งไปทางนู้นแหละ เกี่ยวอะไรเนี่ย ทางยังดีเริ่มเงียบเลยเนี่ย กี้ทางผมกี้เป็นลกๆหน่อยยิงดีจริง
ผมไหม
บอกแกมานั่งนี่เลย เอาอ่ะ
ผมยิงเอง
มานั่งนี่เลยเข้าไป
<laughs> แล้วแกจะไปไหนอ่ะ
เออไปหานั่ง
ห้าหนังแน่
ยืนเลาะริม
ได้เยอะแล้วไง
ๆพอได้ได้สิบตัว
ไปไหนวะ มูนะ ตัวดีด้วยนะ อ๋อถูก ติดอะไร ค่ายไง โอ้ กิ่งไม้ อืมอืมตัวสวยนะเนี่ย
เออ ว่าไงวะ
ปลาเลย อาจารย์ต้อง เออปลา
ฮาริ
อยู่ใต้น้ำ
ยิงกันตายเลย
ฝ่ามือ
ติดอ่ะ
ไม่เลือก
เออ
เก็บให้หมด
มาไกลดิ
<laughs> เออพันจังเลย ตัวฝ่ามือ เล็กกว่าฝ่ามือหน่อย เพียบเลยนี่
แอบลอยล่างอะ
เออ เอ้า หลุด อะไรยิงป่าบ้าเลยหลุด แอบลอยข้างล่าง อ่ะ
นี่ล่ามันนะนะ
หึ
มันเฉียงอะ
มันก็ยิงกดๆหน่อยต่ำๆอีกอะ ตาย ต่ำเยอะๆหน่อย ไม่ถึง <laughs> ไม่
ถึงดิ
ไม่โดนนะดิ
นี่ก็ต่ำเยอะนะ
อะไรอะ
ว่า แกมองเห็นได้ไง
มันก็ขึ้นมา
หันหน้ามาหา หน้าหรือหาง
เกือบโลแล้วมั้ง
ลึกไปเนี่ย
เฮ้ยนะมานะหมายกิ่งนั้นนะน็อต ดึงขึ้นมาเลย
ไหน
งั้นนะ หัวกระยับอยู่นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยิงปลาแรดไม่ได้เปิดกล้อง
ไหน ขยับไหม
นะ เออนั่นแหละ
หลุด หลุดแล้ว ก็มันหันหน้าให้
ติดอีก เฮ้ยจะคาดอยู่แล้ว
ซ้ำไหมล่ะ ซ้ำไหม
อืม เคลียร์ทึ่งปะล่ะ
เขี่ยมันจะหลุดแล้ว
น้ำไปเลยเดี๋ยวหลุด นินย่อยนินย่อยนินย่อย นินย่อยนินย่อย น็อต น็อต ทำให้หน่อย ให้กล้าดึงอะลูกมันติดกก
ติดอ่ะ
อืมไม่กล้าดึง ติดกกอยู่ ยิงงัวนะ โดนวะเนาะ
ไอ้เชี่ยทำไมไม่โดนอ่ะก็มันกระเด้งอยู่
<laughs> เออมันต้องยิงท่านั้นหรือโดน
โดน
เนอะ ดึงขึ้นไปเลย
ว่ามันติดอะไรอ่ะ
ดึงนี่ลองดึงนี่เอาหลุดปะ น้ำไปแล้ว
สนิมด้วย
อืม กูดึงขึ้นป่ะลองดึง
อ้าวไอ้ขี้ล่ะ
อะไร มีนจัด
เออ โอ้โหไม่มาว่ะ
ดึงเลย
โอ้โห
เอาอะไรพันนี่ไม้พัน เอาไม้พันเชือก โอเคครับพี่ๆนานานี่ก็เป็นผลงานของ มินิตัวชักสี่สิบของ นาท่านหนึ่งครับเขาให้ผมไปเปิด ม่านให้เข้าครับ นี่ครับก็ได้อยู่ประมาณนี้ครับประมาณสิบกว่าตัวครับ โอเคครับพี่ๆนานาไงก็ขอบคุณพี่ๆนานาทุกคนที่เข้ามารับชมวิดีโอคลิปนี้ด้วยนะครับ ฝากติดตามผลงานผมไว้ด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ